โอเวอร์นะ
อยากมันก็เข้ามาอยากมันก็เข้ามา
มันจะเข้าสองทางพร้อมกันนะ
อ่า แคนเบล ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้วมาช่วยยิงหน้า market หน่อยสองตัวเนี่ยแคน
โอเคพี่ มันอยู่ตรงไหนบ้างพี่ดำ
อยู่หน้าประตูเลยสองตัว
โอเคพี่พี่อยู่ในได้ผมข้างหลัง
ตายไปหนึ่ง ตายสองแล้ว เหลือเหลือสองตัวหน้าหน้า market อะ
โอเคพี่เดี๋ยวไปข้างหลังฮะ
พี่ดำดูพี่ดำพี่ดำดูนี่
มาช่วย ฮะ <laughs> ต้นยิงฟรีมากอะถ้ามันมาโผล่มา
ผมอยู่ในเลยพี่ อุ้ยตายตาย
มาโดดรูดมาโดดรูดมาโดดรูด
ตายตายตายโหหมี
มาโดดรูด
หมีหมีเต็มเลยหมีหมีเต็มหมี
มาล็อก
เอามีมีมีพี่พี่ดำพี่ดำ
หมีเยอะหมีเยอะ
พี่ดำยาถอยมาถอยมา
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ถอยถอย
ไปหนึ่งไปหนึ่งแต่เดี๋ยว
กดผม
ถอยมา
เดียวเดี๋ยวเดียว
กดให้อยู่ผมกดให้อยู่
เหลือสองตัวมาเหลือสองตัว ไปหนึ่งเหลือเดียวเหลือเดียว
ตายตาย หลังหลังหลังมาแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาต้นเข้ามาลูกเข้ามา ไอ้ที่ของเต็มเบอร์เก็ตเลย มาประตูฝั่งนู้นก็มี เห็นปะ
เห็นพี่เห็นเห็น
เก็บเก็บมา
พี่พี่พี่รถเติมค้ามาพี่อ่ารถหน้าหน้าหน้า
ฮะ ไอ้รถยกล้อเหรอ
นั่นน่ะมันมาครับพี่อุ้ย
มามามาอีกแล้วมา
ข้างๆก็มาเลย
ถอยมาถอยถอยถอยเล่นข้างใน
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาเล่นข้างใน
จะตายค่ะ
ถอยได้ข้างในแล้ว
โอเคสวย
เล่นข้างในเล่นข้างใน
มียาปะมียาไหม
มีมีอ่ะ
ยิงจัดเลยวะ
อิ่มดิพี่ทำไมอ่ะ
ถอยนะ มีความตัดนะหนึ่งสองสาม
เอาละไปละ
มันรอซื้อเราหรือเปล่าบ้านอยู่เต็มเต็นนะ บ้านดูมาแล้ว
มันล่อซื้อจริงว่ะ กวยพวก
มาแล้ววะ พี่ดีไหม
ไอ้ยิงวะ แต่ตัวอยู่เล่นสปริงจะเป็นข่าว
มัน ให้มันยิงเออมันข้ามมาตัวนึง
ทำหมดเลยบัส
ข้ามไหนละ
แม่นอ่ะ
ครับ
เจ็บเจ็บเจ็บตายตัวหนึ่งอ่ะ
ยาหมดว่ะ
ตัวไหนขอวะ
พี่กำลังไปเสริมมัด
ยาหมดเลย
เจ็บเกิดแล้วมาเอาเรา
น่าจะเกิดหลังไม้
ยาหมดยาหมด
สวมได้ไหม
ไม่มันดูดไปก่อน
ไปพี่มาแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่ไปไงล่ะ
<coughs> ขอยาหน่อยขอยาหน่อยพี่ยายายา
เกิดแล้วมันเกิดแล้ว
สวย
เต็มเต็มเต็มตัวเต็มละ
ไอ้เหี้ยมันมันดูดยาไป
มาดูเนาะ
บนเต็นท์มันอยู่ไหนอะ
บนเต็นท์ยังอยู่
มันวิ่งแล้วนะมันวิ่งแล้วนะหน้าเมืองอะ
ที่ไหน
ไอ้ตัวหน้าเมืองไม่จะเอาเราอ่ะมันจะยิงหลังเรา
สร้างไม้แล้วสร้างไม้แล้วไปดีเลย
ไม่ติ่งยาหมดละยาหมด
เอ็ดวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตายบัสตายตาย
ตาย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 
สวย
บัสไปเก็บของบัสเก็บของมันตายแล้ว
ตัวนี้ตายแล้วเก็บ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 ไปเก็บเลย
ไม่มียา
ไม่บัสเก็บไอ้ตัวผู้หญิงมันตายแล้ว
ไม่เก็บไม่ได้
เอามันอยู่ฝั่งตรงข้ามเองเก็บไม่ได้ยังไง
มันก็ไม่มีไอ้ตัวนั้นอ่ะมันหมดของมันมันหมดของมัน
เอาอีหมวยก็บอกเหมือนกัน
เอามีมีได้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 
นี่เก็บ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 เดี๋ยวพี่เกิดหลังให้เทนเทนคุมไหมยังไงมันเกิดมาสองตัวเนี่ย
แม็กแม็กแม็กจะหมดแล้วพี่
พี่กิ่งไม่ได้เอากระเป๋ามาเหรอวะ
สองตัวเนี่ย
นี่นี่บัสบัสบัสเก็บเก็บเก็บศพนี้แล้วก็
เอามาเอามากระเป๋าดำมา
เก็บของดิสแม่งเลย
ดีเลย
รีบเลย
มันเกิดมีแน่
นี่นี่นี่ไปเก็บเก็บศพเก็บศพตัวไม้หักอะ
มันดูเข้าหลังสวย
หน้าเมืองมันเกิดแล้วสองตัว
มันโดนตีหลังบ้านรีบเก็บรีบเคลียร์แล้วไป
ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน
ครับครับ
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ครับวันนี้ครับหยก
User was moved to your channel.
เคลียร์เคลียร์แล้วดิ้นเลยเคลียร์แล้วดิ้นเลยดิ้นเลยดิ้นเลยเร็วๆมันถึงไม้หักแล้วบาสมันจะมารับเรานะข้ามมาแล้วว่ะ ตัวไหนยิงวะ
ตายหนึ่ง
ตัวไหนยิงวะ เอ้าเอาตายเฉย
พี่พี่สามสี่เส้นเลย
ตายสอง
เอ้า
สวยบาสเก่งมาก
ตายแบบงงๆ
เทียนขาอ่อนนี่ก็ บาสเนี่ยนะเมืองเพียบเลย มาลองมาลองหน้าเมืองเกิดเยอะ
ตาย
บาสต้องเล่นไว้เล่นเล่นเล่นยิงไปเดี๋ยวพี่เขา หน้าเมืองเกิดเยอะ
ขอกระสุนเทนหน่อยนะ
เล็กเล็ก
มาดินแดงมา มาดินแดงเข้าสปริงบัส
เดี๋ยวพี่
มาพี่บัสนะพี่บัสลอง
พี่ยิงดิ ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ตัว
ตายอีกตายอีก ก็ผมเหลือตัวนึง
เทนที่มาดิเทน
สองตัวสามตัว
เจมาเจเจเจให้ พี่เล่นน้องให้ปะเจ ครับหลังมา
ตายอีกหนึ่ง
ครับหลัง
อุ้ยไอ้เหี้ยผมตายแม่งเอ้ย
เติมข้างหน้ามีจำกัดนะพี่นะ
อืม
ตายสองแล้ว
จำกัดแบบว่า ต้องเอาสกาไข่จุด จุดเต็มเอ้ยเกาะเหล็กแล้วก็หัวเงี้ย
อืม
ไก่เติมไก่
ห้ามไก่อีกนะ
เดินเดินเดิน
เออโคตรมันเลย
ของระเบิดเยอะมาก
เดี๋ยวลองไปมาเลยดูดวน
ไก่เจอผมสามบานเลย กิ่งไก่ที่วิ่งชาร์จผมเนี่ยเต็มเลย
โอ้ระวัง
ตายพี่
โอ้ตัวเต็มหลัง มีสองเกิดผู้เข้าแล้วเข้าเข้ากินแล้ว
ดูพี่
ไหนมาอย่างเดียวได้ไม่ใช่ ซ้ายมือเรามีผู้ไหมเนี่ย
แล้วพี่
ไม่เราไม่เรา
ผมมาไว้ตัวนี้ก่อนเอสปิ๊กครับตัวที่เกิดสองครับ มีสองก็เกิดพี่นะ
ตายตายตาย
ตายตาย
ปวดบ้านเลย บัสบัสตัวเต็มเข้าตัวตั้งบัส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 เอาตั้งรถจิ๊บ
ผมชาร์จแม่งเลย
บัสพี่ยิงช่วยอยู่ ตายหนึ่งบัสตายหนึ่ง
ตายตายตาย
ตายบัสตาย
โอ้ผมโล่หมดไอ้เหี้ยเลยพี่
เฮ้ยนี่เขาไปดีมาพูดเร็ว
ชาร์จมาโคตรเยอะเลย
บัสเพื่อนใหม่แล้วบัส
มาไหน
โอ้ยเฮียใครยิงพี่วะ เออเพื่อนแตก ขาดเลย
เออ
อืม
ตายสองตายสอง
ตายสวย
เฮ้ยข้างในมันคนละคนละตีกันคนละตีกันไอดีเฮดโดนดีเฮดยิง ไอดีโดนไอดีเฮดโดนข้างในโดน
มาดูเพื่อนมันนะ บัสบัสบ้างหลังอีกตัวนึงรถจี๊ปรถจี๊ปเห็นป่ะยิงหน่อย โอ้ยเชี่ยหลัง ไม่ตายว่ะ พี่พี่ หลังเลสอะ
ข้างในหมดแล้วข้างในหมดแล้ว
ผมตาย
เข้ามาข้างในได้ปะ
เลสเลสตัวหนึ่งอะ เดี๋ยววิ่งเข้า มีโล่บัส ได้ได้ได้ มันมาเทียบเลยว่ะ
ข้างหลังอะสีเทา
ข้าไม่เก็บของดิสยังอ่ะ
ใช่ใช่มันอยู่หลังเลสยิงมันไว้กัน
ปฏิปะ
เออ มัน เออ ไอสัตว์อืม ข้างน้อง
ดีแล้วนะดีแล้วนะ
หลังหลังหลังกูพี่น้อง
ไปดิไปด้วย
อย่าตายอย่าตาย ขอร้อง
เดี๋ยวยิงมาดิ
ข้างไหนข้างไหน
หนังล้อเหล็ก
โอ้ไม่ตาย
ตายตายตายพี่ตายตาย
ตาย
สวย
กูดูดิสอ่ะ
อืม
ดูโดดิตี
ใครมาวะเหี้ยเสียงเท้า
เดิน
ตกใจหมด
เข้าได้แล้ว
เออมีคนเข้าเต็นท์สปริงได้มึงจะตาขาดแล้วไอ้สัตว์
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ล็อกได้ปะ
ตอนนั้นเราพี่ดู
ขึ้นโล่ขึ้นโล่ล็อกขึ้นโล่ล็อกมือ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 
เข้าเลย
วิ่งดิ
มา
เอือที่อะไรตรงนี้เนี่ย
เร็ว
แม็กกูจะหมดว่ะ
เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง
อยู่หลังโล่หลังโล่มาเลยมาเลยมาเลยตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ซอกกลางอยู่ซอกกลาง
ตรงไหนไหน
หลังโล่เอ้ยสองสองสอง
ไม่อยู่นะ
เนี่ยเนี่ยหลังหลังเต็นท์เนี่ยไอ้เอาหมวย
เอ้ยหน้าเมืองเข้าสามตัวสี่ตัวเลย
โอ้ยหลังเคาะ
โอ้โห หลับละ
อ่ามึงเข้าสี่ตัวนะ
บาสไม่มีกระสุน
เอ้ยวิ่งไปวิ่งไปอันนี้แล้วกระสอบทรายแล้วจะเข้า
จะวิ่งนินจาแต่แม่งขนาดแม่งเห็นก่อน
กระสอบทรายเดี๋ยวผมอ้อมให้แป๊บนึง
ได้พี่น้อง
เจ็บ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 
ตาย
สวย
สวย
หมดยังหมดยัง
เอาหมวยตัวเดียวเอาหมวยตัวเดียว
ไม่ตายน้อง
ตายปะ เหลือตัวเดียวสองตัวตัวเดียวสองตัวไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ยผมโดนไอ้เต็นท์ยิง
อ๋อเหลือสอง พี่เดียวขอโล่หน่อยไปด้วยพี่เดียวลองนะ
โอ้โหสามตัวสามตัว
พี่เดียว
ได้พี่น้อง เอ้าเอ็นพาตาย
โอ้โหหน้ามือวิ่งเข้าเยี่ยมเลยบัสมา
ตาย
แต่เต็มนั้นเลย
บาสตายยัง
มีอีกมีอีก ตายแล้วมันตายแล้วเอาหมวยอะ
บัสบัสเต็มวิ่งเข้าตรงหลังรถจี๊ปแล้ว หรือรถจี๊ปหรือรถจี๊ป
โอเค สองตัวสองตัวพี่ดิวกดไว้กดไว้กดไว้
สองตัว ตัวหนึ่งมันตั้งโล่ปิดสองชั้นเลยยิงไม่ได้วะ
แป๊บนึง
ยิงอยู่ยิงอยู่จะแตกจะแตก
แม็ก
พี่ดิว
หน้าเมือง
กูไม่มี
กดไว้กดไว้เราลุมได้เราลุมได้
ตีนเพียบ
แม็กกูไม่มี
เหี้ยสัตว์
พี่ดิวพี่ดิว
แม็กกูไม่มีน้องแป๊บนึง
เออเนี่ยเนี่ยมีคนเข้าหลังได้มีคนเข้าหลังได้ได้หมดเลย
แต่ยิงให้เอา
หน้าเมืองเข้าเพียบเลยโหลเพื่อน
พี่ดิวกดกดเลยกดเลยกดเลย
หลังเข้าพี่ไม่ได้แล้ว
กดเลยต้องกดเลย
พี่ยิงให้หน่อยดิ
โอ้โหเฮียไม่ยิงกูไอ้สัส
รับหนึ่งโอ้โหยิงเลย หลายตัวเลยบัส
ตาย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 
หมดไอ้เหี้ยมาดิ
พี่ดิวมันมาอีกแล้ว
บัสมีตัววิ่งเข้าพี่
หน้าเมืองเข้าเพียบเลยเพื่อน
หน้ามือเข้าไปสองตัว
บาสกูกูเต็มน้อง
มาเข้ามาแล้ว ตายตายตายอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
หมดลูกกระสุนหมด
เคลียร์ให้ไปเยอะแล้วอ่ะข้างหน้า
อีกตัวนึงตัวเต็มสร้างไม้นอน
ลูกกระสุนกูหมดเนาะ รีบเก็บรีบไปไปแล้วเนี่ยฮัลโหลกู
จริงตีน
แน่นเหมือน
ไปดิวไปดิว
เพียบเลย
กันนะเนี่ย
ไปดิวไปดิวไปโพสไปโพสเข้าโพสเข้าโพสอย่าโลภมากอย่าโลภมากตามหาย
ไร เอ้า
ควาย
กูแตก
เอา
ไอ้เหี้ยพี่ดิว
สัตว์กูระเบิดเลยไอ้เหี้ย
บัสดิไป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 
กูดิสแม่งอย่างนี้แหละ
ดิไปเลยดิไปเลย โอ้โหเหี้ย
พี่ดิวแม่งเอาของไว้เสิร์ฟมันโอ้
โอ้จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคลียร์ของก่อนตะกร้าคงตะกร้าไข่เดี๋ยวเอาไปไป เดี๋ยวจะไปดูดของข้างหน้า
อืม
กระเป๋าเอากระเป๋าดำเนี่ย
เอามามา
กูทิ้งยาส้มก่อน
เฮ้ยมันตายตายจะตายจะตายตายตายดีๆอ่ะห้องยาวห้องยาวลอยลอยยิงเลย เอ้ยไอเจีย
ไอเจียวไม่ต้องไม่ดึงไม่ต้องยิงไอเจียวไม่ต้องยิงไอเจียว
มาแล้วมาแล้ว
เออเออ
ยิงเฮียยิงเฮีย ยิงเฮียยิงเฮีย
เฮียบนหลังคา
เอาเลย ตาย
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
บนหลังคาบ้านเรา
ตายตายมาเถอะพี่ตาย
บนหลังคาตายหนึ่งบนหลังคาตายหนึ่ง
ตายตาย เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
ยังยังหมดหรอครับยังมีตัวนึง
บ้านมียาครับ
มีมีมีเอาเลยนะ
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
ขอขอยาคาไปดิ
เกมมีบนบนพีดี
เอาปะล่ะเอาไหมล่ะ
เอาป่ะป่ะรอทีเดียวอ่ะ พี่ยัดเลยไปดิ
มากูล็อกรั้วก่อน
ทุกหน่วย ตายตายบนหลังคาตายเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาดิ
ทุกหน่วยสูบของให้เต็มกระเป๋าแล้วเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใครอ่ะ แข่งไว้แข่งไว้ยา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 
ทุกหน่วยไปจัดบ้าน
ข้างบนตายยัง
ตายแล้วข้างบนตายแล้ว
เฮ้ยหลังตัวทีมาเฮ้ยนี่นี่เหลือห้องเล็กห้องเล็กหน้าห้องเล็กกันหน้าห้องเล็ก
ตั้งมา ผมจะจะโดนโดนโดน
นี่นี่นี่
ตายแล้วนะ สวยสวย
จะโดนตายเลยตัวในบ้านในบ้านในบ้าน
ในตัวที่เหรอ
ในบ้านในบ้านตัวทีใช่
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย
เออมันมาไงเนี่ยไอ้สัตว์
ไปไปไปดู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 
เก็บไปดิเก็บไปดิ
เดี๋ยวหน้าผมหน้าผม
ทุกหน่วย ทุกหน่วยอิ่มหรือยัง
ในบ้านตัวที
เข้าเข้าเข้า เก็บเรา
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ทุกหน่วยอิ่มหรือยัง
โอ้โหกูตาย
พี่ทิว
ยิงหน้าบ้านตัวทีหน่อยดิ
ไปเยอะเลยถอย
โอ้ถอย
โอ้โหแม่งกูตาย
ไอ้สัตว์เอ้
มีตัวหนึ่ง
ย ของกูโคตรเยอะอะพี่
ถอยไปเลยดิฟนะ แม่งไปปั๊มไปปั๊มยาเขียวแล้วมันมาพอดี ยาพี่เยอะ
สิบวิทุกหน่วยทุกหน่วยสิบวิใจเย็น
ไอ้บัส
วิ
ไปไปเลยไปเลย
ไปดีรอเลย
ไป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 
เที่ยวก่อน
ใครตาย